มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วหรือว่าบิ๊กเต่า รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง รองผบชก.ได้เปิดเผยความคืบหน้ากรณีเข้าตรวจค้น บ้านของนายบีหรือว่าหมอบีทูตสื่อวิญญาณ โดยระบุว่าเจ้าหน้าที่พบหญิงใกล้ชิดของหมอบี3คน และเลขาอีก1คนรวมเป็น4คน ภายในบ้านพัก พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเผยว่าหนึ่งในผู้หญิงที่พบในบ้านมีนักร้องสาวชื่อดังอยู่ด้วย แต่เมื่อถูกถามย้ำก็ตอบเพียงว่าเห็นแวบๆ พร้อมกล่าวติดตลกถึงเทคนิคการบริหารความสัมพันธ์ของหมอบีว่า อยากไปเรียนรู้การบริหารของหมอบีเหมือนกัน เพราะบางเรื่องที่ฟังแล้วก็รู้สึกตกใจ และไม่อยากพูดออกมา ซึ่งหมอบีใช้วิธีโน้มน้าวให้ทุกคนอยู่ร่วมกัน โดยเขียนว่าทุกคนเป็นพี่น้องร่วมชาติปางก่อน รองผบชก.ยังกล่าวถึงบุคคลที่ 4 ที่พยายามจะเข้ามา แต่เจอแรงเสียดทานจนออกมาแฉ และให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีกับตำรวจ แม้ว่าจะไม่ได้มาแจ้งความก็ตาม นอกจากนี้นะคะ ยังกล่าวถึงการยึดทรัพย์ที่ดินแล้วก็บ้านที่หมอบีอ้างว่า ซื้อจากวัด มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ใกล้ชิดหมอบีครอบครองทรัพย์สินหลายอย่าง ซึ่งได้เรียกมาให้ปากคำแล้ว และยืนยันว่าจะเรียกผู้หญิงใกล้ชิดทุกคน มาสอบปากคำทั้งหมด เพราะเปรียบหมอบีเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่กระจายทรัพย์สินไปสู่คนใกล้ชิด ในส่วนของพินัยกรรมที่มีข่าวลือว่า หากนายจ้อเสียชีวิต บ้านจะกลับมาเป็นของหมอบี ทางตำรวจยืนยันว่ายังไม่พบพินัยกรรมดังกล่าว และย้ำว่าหากยังมีทรัพย์สินของวัดอยู่ในชื่อของบุคคลอื่น รวมถึงในกรณีที่โยงถึงหมอบี จะต้องนำกลับมาคืนทั้งหมด ไม่เช่นนั้นถือว่ามีเจตนานำทรัพย์สินของวัดไปเป็นของตนเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ